โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับ ผม ตอนนี้กับผมเต้แค่นี้เล่นเกมเหมือนเช่นเคยนะครับ ปาเราไปเล่น Minecraft กันนะครับผม แต่ขอบอกก่อนนะ ตอนนี้ผมมีแก๊ปเวลาเล่นในเล่น เอ้ย ผมมีแก๊ปเวลาในการเล่นประมาณ สิบ นาทีนะครับผมเนาะ พอดีเดี๋ยว สี่โมงผมมีธุระต่อนะครับ อ่า ไปครับผม let's go อาจจะบวกลบได้ สิบ นาทีนะครับผม อาจจะจบที่ สามโมงสิบ นาทีนะ ที่ดู ผมวางแผนในหัวแล้วว่า ว่าจะฟาร์มไม้ครับผม ถ้าทันก็จะฟาร์มหินต่อนะครับ เพราะดูทรงหินเราเยอะแล้ว อาจจะฟาร์มหินนิดหน่อยแล้ว เอ่อ แล้วก็เป็นหินดำครับผม เฮ้ย เฮ้ย เดินไม่ออก เดี๋ยวนะ โอ๊ย คีย์บอร์ดหลุด ต้องเสียบใหม่ครับ เพราะว่าเดินไม่ออก เออ ล่าสุดเราฟาร์มไม้ไว้แต่ก็ไม่พอครับ หรือเปล่า เฮ้ย ก็มีอยู่นะ หินมีนิดเดียวครับ ต้องฟาร์มหินเพิ่มครับ พาร์ทนี้ เฮ้ย ทำไมหินเราเหลือ อ๋อ น่าจะมาเอาตอนขากลับเมื่อวานครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มหินดำดีกว่า ใช่ๆ งั้นต้องเป็นหินดำแล้ว เดี๋ยวนะ ผมขอไปสำรวจแป๊บนึง จำไม่ได้แล้วครับ อืม พระอาทิตย์ตกดินพอดีครับผม มืดละ คือวิวในชีวิตจริงก็อย่างนี้นะครับผม ตอนถ้าหมดเราขับขึ้นสะพานทศมราชันอ่ะ มันก็จะเห็นวิวพระอาทิตย์ชัดเจนเลยครับ เราก็จะเห็นตึกกสิกรด้วยเนาะ เออ เฮ้ย ไม่น่าพูดเลย มันจะมีตึกกสิกรตรงนี้นะครับ <chuckles> กสิกรไทยนะ เอ้ย น่าสนใจครับ น่าสนใจ อ่า ได้ละ ได้คอนเทนต์ต่อครับผม เครนยังไม่เสร็จเลยเนาะ เราจะมีทำเครนแบบสมจริงนะครับ เครนที่มันถล่มเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาสร้างตึกกสิกรต่อดีกว่า เออ เอาว่ะ สักพักสร้างเป็นกรุงเทพเลยครับผม โอ้ น่าเอาหินมาด้วยครับเมื่อกี้ แล้วเหลือตรงนี้ให้เต็มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฟาร์มหินดำ อ่า เดี๋ยว part นี้จะเป็นการฟาร์มหินดำนะครับผม เราไปฟาร์มหินดำดีกว่า อาหารพร้อม ก็คือไปก็ดีไม่ดีเป็นนาทีถึงสองนาทีแล้วครับผม เดี๋ยวเราไว้พรุ่งนี้เราลองมาจับเวลากันดีกว่า โอเค เออ หินดำไม่ต้องเอารถรางมาก็ได้ เฮ้ย เหมือนรถรางหายไปอันนึงครับ อ๋อ อยู่นี้ หินดำ หินดำต้องลงล่างครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดแอร์ดีกว่า โอเค รีบฟาร์มครับผม หินดำ หินดำ ถ่านก็ต้องไปฟาร์มเพิ่มนะครับ ถ่านเราหมดแล้ว เดี๋ยวอีก part หนึ่งอ่ะต้องฟาร์มหินหนักๆเลยครับผม โอ้แล้วเรื่องลืมหยิบน้องหมาติดมาด้วยนะครับ โอ้ จะสี่โมงแล้วครับผม ผมเรทได้บวกลบ เอาจริงยี่สิบนาทีครับ หินดำมันแตกยากครับผม ตอนขุดทีหนึ่งมันใช้เวลาเนาะ โอเค พอแล้วเปล่า อีกสักสแต็กครับผม เผื่อไว้ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย คืออะไรอะ เฮ้ย อันนี้คือเมื่อกี้คือผมหลับตานะครับ แบบพักสายตาเนาะ ได้ reset สายตาสัก สิบ นาทีก็ยังดีครับ อา โอเค What What เอามาจากไหนอะ อ๋อ ตรงนี้เหรอ เฮ้ย นี่หินอะไร อ๋อ ไม่ใช่ โอเคครับ น่าจะพอแล้ว อีก อีก สิบ อันนะผม อีก สิบ สิบเอ็ด อัน สิบเอ็ด โอเคครับ สี่โมงแล้วครับผม โอเคครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องขอตัวแล้วครับผม เลตไม่ได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ พอดีมีธุระต่อ สี่โมงแล้วครับ เออ น้องหมา กินเลี้ยงพร้อมเลย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับผม